ล่าสุดก็คือจับได้แล้ว มีความคืบหน้าค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวจะนัดรวมทุกอย่างแล้วแถลงข่าวอีกทีหนึ่งวันที่ 20 ตอนบ่ายโมง เจอเส้นเงินพอสมควร นะครับ ก็น่าที่ จะขอความร่วมมือ เพราะว่าเงินออกจากชาล็อตไปเข้าเขาแล้วเขาก็ไปเข้านะครับตัวที่เปลี่ยนเงินเป็นอิเล็กทรอนิกส์เลยทันที คนที่ขายให้ก็ต้องรับผิดชอบด้วย คือผมก็ขอเปิดประเด็นว่า บริษัทหรือหน่วยงาน <coughs> ที่จำหน่ายเงินประเภทนี้ รับเงินมาจากบัญชีของผู้หญิงคนนี้เต็มร้อยจากชาล็อตแล้วโอนเลยเนี่ยต้องออกมารับผิดชอบ ถือว่าเป็นการรับของโจร นะถ้าไม่รับผิดชอบผมก็ จะเอาเรื่องครับ รวมถึงธนาคารกสิกรไทยด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะฟ้องเหมือนกันบอกแทนตำรวจนิดนึงนะไม่ได้เลือกทำเฉพาะคดีชาล็อตนะไม่ได้เลือกทำเฉพาะคดีดาราท่านฝากบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะทุกคนจะหาว่าเป็นชาวบ้านปั๊บก็เลยแบบชักช้าจริงๆแล้วอยากทำให้หมดแหละเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าพอเป็นคดีเราปั๊บเนี่ยคนอื่นให้ความร่วมมือเร็ว
จับได้แล้ว
ก็ ล่าสุดก็คือจับได้แล้วตอนนี้ณเวลานี้วินาทีนี้กำลังสอบสวนอยู่เมื่อสักครู่เพิ่งวางสายก็กำลังสอบสวนอยู่แล้วก็มีความคืบหน้าค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวจะนัดรวมทุกอย่างแล้วแถลงข่าวอีกทีหนึ่งวันที่ 20 ตอนบ่ายโมงนะครับประมาณนั้นแต่ว่า สิ่งที่ดีมากๆเลยก็คือมันไม่ใช่บัญชีม้าน่าจะเป็นคนที่ร่วมโครงการเดียวกันเพราะว่า เราจับได้ว่าเขามีออกไป ประเทศเพื่อนบ้าน มีการสแกนหน้าออกและเข้าหลายรอบแสดงว่าไม่ใช่คนเปิดบัญชีเพียงแค่ เป็นทางผ่านขายการเปิดบัญชีแต่ว่าเป็นคนที่เดินออกนอกประเทศไปด้วยเดินกลับแล้วก็เดินออกหลายรอบอยู่
เรียกว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการเหรอ
เป็นผู้ร่วมในความรู้สึกและข้อเท็จจริงเป็นผู้ร่วมขบวนการนะฮะซึ่งก็น่าจะเป็นผลดีสำหรับ คนอื่น นะฮะเอาคนหลายๆกลุ่มนะฮะแล้วก็ให้กำลังใจทุกคนด้วยประมาณสักน่าจะขยายผลไปได้เกือบร้อย เคสแล้วก็เคสน้องเด็กนักเรียนกับคุณยายที่อุดรก็เป็นอยู่ในกลุ่มนี้เหมือนกัน เจอต้นสายปลายเหตุครับ
แสดงว่าโอกาสที่ชาล็อตจะได้4 ล้านคือมีใช่ไหมคะพี่ณวัฒน์
ตอนนี้กลับมาว่ามีโอกาสแต่จะได้ครบหรือเปล่าไม่รู้ นะฮะหายไป4 ล้านอาจจะได้มา10 ล้านเอ้ยโทษนะ ย้ายไปสิอาจจะได้มา4 ล้านหรือ3 ล้านแต่ว่า เนื่องจากว่าเขาไปเปลี่ยนเป็นสกุลเงินซึ่งเราสามารถที่จะรู้ว่าไปในเส้นทางไหนแล้วเราก็ขอยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ องค์กร ที่เปลี่ยนเงินสดนะฮะให้เป็นเงินอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับตอนนี้เรารู้แล้วว่าใครเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยผมยังไม่พูดชื่อสถาบันแต่ถ้ายังไม่ให้ความร่วมมือหรือไม่ยอมจ่ายเงินคืนให้วันที่20เราจะพูดชื่อสถาบันของคุณแบบชัดเจนชัดถ้อยชัดคำโดยที่มีหลักฐาน
ตอน
เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันหรือสถาบันที่ขึ้นต้นด้วยตัว B กรุณารับผิดชอบด่วนที่สุดสำหรับเคสนี้
ที่เจ้าที่ตำรวจแจ้งเรามาค่ะข้อมูลที่เขาแบบตามได้มีอะไรบ้างคะพี่ณวัฒน์ สิ่งที่เขาตามได้
ก็คือโอเคจับได้แล้ว
อ่า
พรุ่งนี้จะไปฝากขัง
ค่ะ
นะฮะพรุ่งนี้คืนนี้ก็นอนคุกอะครับแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะไปฝากขังที่ศาลแล้วก็ค้าน การประกันตัว
ค่ะ
ก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลว่าจะให้ประกันหรือไม่แต่คาดการณ์ว่ามันพัวพันค่อนข้างเยอะ น่าจะนะฮะมีความรู้สึกเราของเราเองว่าน่าจะไม่ได้รับการประกัน นะครับแล้วก็ สืบไปถึงคนแวดล้อม นะฮะเพราะว่าลักษณะเหมือนร่วมขบวนการแน่นอนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเปิดบัญชีม้าอย่างเดียว
ตอนนี้คือจับได้หนึ่งคน
ก็คนที่ <coughs> ชาล็อต
เปิดบัญชี
ที่โอนไปผู้หญิงคนนั้น
จริงๆเจ้าที่ตำรวจบอกนะคะว่ามีอีกไหมกระบวนการนี้มีกี่คนคะพี่ณวัฒน์
อ๋อมีเยอะแยะเลยครับมีเยอะแยะเลยไม่ใช่มีคนนี้คนเดียวแต่ว่าประเด็นคือต้องขยายผลจากคนนี้แต่คนนี้กำลังถูกสอบน่าจะสอบเสร็จดึกๆเลยคนนี้ สอบยาวประมาณเป็น10 ชั่วโมงเมื่อสักครู่นี้ ก่อนขึ้นมาก็คือคุยกับท่านผู้การเบรกนิดนึงแล้วก็คุยกัน ว่าสถานการณ์เป็นยังไงน้องยังปากแข็งไหมให้ความร่วมมือในการขยายผลเป็นยังไงบ้างแต่ว่าที่แน่ๆก็คือน้องก็ยอมรับว่าเดินทางออกนอกประเทศ ถ้าคนบัญชีม้าก็คงไม่ได้ออกไป นะครับนอกประเทศในเป็นประเทศและเป็นแอเรียที่เป็นสถานที่ตั้งของคนกลุ่มนี้ครับ
ผู้หญิงคนที่โดนจับอะค่ะเขาสารภาพอะไรบ้าง
ไม่ ยังไม่ได้ถอนรากถอนโคนหรอกครับเพราะว่าทุกวันนี้เมื่อวานนี้หรืออะไรใดๆเนี่ยก็ยังมีนะครับก็ยังมีสถิติทุกวันเนี่ยยังถูกหลอกได้ประมาณ100 ล้านบาทต่อวัน เนี่ยสถิตินะฮะแต่คนซูมก็คงไม่เห็นหรอกผู้การส่งมาให้ ในแต่ละวันประมาณ100 ล้านก็ปีหนึ่งประมาณ 3,500 ล้านยังคงรีเมนอยู่ใกล้เคียงร้อยกว่าร้อยกว่าร้อยต้นๆร้อย 190 100ต่อให้พูดขนาดไหนก็แล้วแต่ มันก็ยังไม่ลด มันก็ไม่รู้จะทำยังไงอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนอกจากเราตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วก็ พยายามอยากจะคุยเรื่องนี้ให้มันเป็นประโยชน์ไม่รู้มันจะเป็นประโยชน์วันไหน แต่ก็เหนื่อย ก็ต้องคุยกันต่อไป
เจ้าของบัญชีที่โอนเงินรับโอนเงินจากชาล็อตนะคะเขาสารภาพอะไรบ้างแล้วค่ะพี่ณวัฒน์
อ๋ออันนี้ผมขออนุญาตให้เป็นเจ้าหน้าที่แต่ที่แน่ๆก็คือเขาก็คงเป็นคนไม่สารภาพอยู่แล้วโดยปกติ นะฮะผู้ต้องหาผู้ถูกกล่าวหาจะไม่สารภาพอยู่แล้วเป็นเทคนิค นะแต่ถ้าเรามีหลักฐานเพียงพอ เราก็น่าจะสรุปได้ นะครับ ก็น่าจะสรุปได้แล้วก็ เจอเส้นเงินพอสมควร นะครับ ก็น่าที่ จะขอความร่วมมือ เพราะว่าเงินออกจากชาล็อตไปเข้าเขาแล้วเขาก็ไปเข้านะครับตัวที่เปลี่ยนเงินเป็นอิเล็กทรอนิกส์เลยทันที โดยที่ไม่เป็น2 3 4เพราะสมัยก่อนเนี่ย ดูดไปปั๊บ อย่างผมเอามาปุ๊บผมก็โยนไปให้คนอื่น โยนโยนโยน4 5โยนให้มันแตกกระจาย โยนครบมั่งไม่ครบมั่งโยนไปโยนโยนโยนจนหา แล้วถึงจะไปเข้าอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าเป็นสกุลเงินUSDT ซึ่งอันเนี้ยมันอุกอาจเกินก็คือทั้งก้อนโยนตุ้มซื้อเลย ครับผมก็คนที่ขายให้ก็ต้องรับผิดชอบด้วย
ชาล็อตล่ะคะรู้สึกยังไงบ้าง พอจับได้
ตอนนี้ฝ่ายเราเหรอฝ่ายเราไม่มีอะไรหรอกครับ ฝ่ายเรามันหมดละ คือแค่คุยกันอยู่ตลอดเนื่องจากว่าเหมือนเป็นการกระตุ้น ในวง ของการสืบสวนให้มันเข้มข้น ให้มันชัดเจนขึ้น เราอยากได้จริงจัง คือตอนนี้ก็คือผมก็ขอเปิดประเด็นว่า บริษัทหรือหน่วยงาน <coughs> ที่จำหน่ายเงินประเภทนี้ รับเงินมาจากบัญชีของผู้หญิงคนนี้เต็มร้อยจากชาล็อตแล้วโอนเลยเนี่ยต้องออกมารับผิดชอบ ถือว่าเป็นการรับของโจร นะถ้าไม่รับผิดชอบ ผมก็ จะเอาเรื่องครับ รวมถึงธนาคารกสิกรไทยด้วยนะฮะเดี๋ยวก็จะฟ้องเหมือนกันครับผม
ฟ้อง
ได้เลยสิครับ เพราะว่าทำไมจะพูดไม่ได้ครับ ก็ในเมื่อเราฝากเขาแอปพลิเคชันเป็นของเขาอย่างน้อยต้องจ่าย 50% พูดตรงๆฮะ ไม่ต้องแอปแล้วก็คนที่เสียหายทุกคนกฎหมายมีการลงโทษธนาคารเรียบร้อยแล้วในเคสที่ผ่านมาเทียบเคียงได้ มีการธนาคารจ่ายเรียบร้อยแล้วหลายเคสเยอะมาก แต่ธนาคารมักจะไม่ยอมให้บอกเป็นข่าว เพราะกลัวว่าทุกคนจะมาใช้ข้อเงื่อนไขนี้ ซึ่งธนาคารต้องรับผิดชอบ แล้วก็ใครที่เสียหายไปฟ้องธนาคารได้นะครับ ถ้าธนาคารยังคงมีแอปพลิเคชันที่ไม่ security พอ ไม่สามารถที่จะมี robot ในการสังเกตนะครับว่าอะไรในควรจะเป็นเรื่องที่ผิดหรือเรื่องที่ไม่เหมาะสม ควรจะบล็อกให้ทัน นะครับ ควรจะหยุดให้ทันนะฮะอันนี้ต้องรับผิดชอบครึ่งหนึ่ง ไม่ได้บอกให้รับผิดชอบทั้งหมดเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งก็อยู่ที่ผู้บริโภค
ชาลอต
นะฮะ
ชาล็อตรู้สึกไงบ้างจับได้แล้วอย่างรวดเร็ว
ก็ดีใจที่จับได้ค่ะ แต่ก็คือ หนูอยากจะบอกว่าแบบหนูเข้าใจในบัญชีม้าว่ามันจะมี3ประเภทคือ1ไม่รู้ตัวว่าโดนเป็นบัญชีม้า2รู้ตัว3คือโดนหลอก แต่ในเคสนี้คือรู้ตัวว่าตัวเองเหมือนร่วมมือกับทางมิจฉาชีพอย่างนี้ค่ะ ก็เลยอยากจะ อยากถามเหมือนกันว่าคุณสามารถกินอยู่นอนหลับสบายได้ยังไงในความเดือดร้อนของคนอื่น
โอ้ยไม่ต้องไปถามเขาประโยคนี้หรอก
บางคนไม่ได้แค่เสียใจไม่ได้แค่เสียความรู้สึกแต่บางคนถึงขั้นแบบฆ่าตัวตายก็มีอะไรเงี้ยคือคุณสามารถอยู่ได้ยังไงกับแบบความโลภแบบนี้ค่ะนี่คือ
อยากถามเขาโดยตรงไหม
หนูอยากเจอมาก
อยากเจอใช่ไหมคะ
ถ้าอยากเจอต้องก่อนที่จะขังคืนนี้อาจจะได้เจอแต่
จริงๆใช่
มีโอกาสจะไปไหมชาล็อตมีโอกาสจะไปเจอหน้าเขาไหมคะ
ไม่มีใครว่างฮะ
หนูตอนแรกหนูก็แบบว่าทำไม
เฮ้ยอย่าไปเจอมันเลยเพราะว่า
ผู้การถึงไม่บอกว่าเจอจับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่
อยู่ ตอนนี้ยังสอบอยู่เมื่อสักครู่วางสายยังสอบอยู่
รู้แล้วว่าทำไมถึงไม่บอก
ก็เนี่ยยังสอบอยู่ก็เนี่ยไลน์ผู้การก็มาตลอดเวลาก็ยังสอบอยู่
แสดงว่าเป็นไปได้อยากไปเจอหน้าเขาใช่ไหม
ใช่นี่อันนี้คือ
ค่ะอยากเจอ
เหตุการณ์ที่กำลังสอบกันอยู่ที่จับ
ภาพ real time ค่ะ
เดี๋ยวถามเพิ่งส่งมาล่าสุดเนี่ย
แต่เราเห็นอยู่นะ
10 ล่าสุดก็เที่ยงคุยกันอยู่เที่ยง17
พยายาม
นาที
แต่ชาลอตอยาก
ครับผมอันนี้ต้องขออภัยนะต้องพูดตรงๆอยากให้ธนาคารรับผิดชอบด้วย นะคุยกันซะเร็วๆนะครับ มีการพิพากษามาแล้วหลายคดีที่ธนาคารจ่ายขอเทียบเคียงในสิ่งที่ศาลพิพากษา นะครับเพราะว่าอย่าลืมครับว่าแอปพลิเคชันทุกแอปต้องรับผิดชอบถ้าเกิดความเสียหายนะครับการที่เราไปใช้ service ไม่ว่าธนาคารไหนก็แล้วแต่ เราเอาเงินเราไปฝากไว้ธนาคารได้ผลประโยชน์ โดยการเอาเงินเราไปสร้างประโยชน์ก็คือการปล่อยกู้หรือไปลงทุนนะเพราะฉะนั้นธนาคารได้ประโยชน์จากเราธนาคารเก็บเงินเราไว้ธนาคารก็ต้องดูแลและรับผิดชอบได้พอสมควร นะถ้ารับผิดชอบไม่ได้นั่นแสดงว่าเทคโนโลยีของธนาคารนั้นๆหรือวิธีการของธนาคารนั้นๆไม่ปลอดภัยพอเราก็ตั้งข้อสังเกตได้2แบบคือ แล้วความลับของเราหลุดไปได้ยังไงข้อ1ข้อที่2มันมี security มากกว่านี้ไหมนะครับที่จะทำให้ผู้ที่เอาเงินไปฝากเป็นลูกค้าได้ใช้ชีวิตปกติโดยที่ อย่างสมมุติเรายกตัวอย่างอย่างสมมุติว่าเราไลฟ์ใน TikTok เขามี robot เลยว่าการพูดอะไรไม่ได้หรือแม้กระทั่งเทียบเคียงไม่ได้เขาจะดุเขาจะปึ๊กทันทีซึ่งแบบนี้มันน่าจะมีเช่นสวัสดีครับโทรมาจากอะไรเงี้ยการใช้ robot น้ำเสียงเดี๋ยวนี้ Siri ก็คุยกันได้มันจะต้องรู้โทนของเสียงด้วยเพราะฉะนั้นธนาคารต้องพัฒนาให้ทันเพราะว่าอย่างคนที่หลอกชาล็อตเนี่ยโทนของเสียงอะถ้าฟังให้ดีคือมิจฉาชีพอยู่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นมันต้องเลือกโทนเสียงเลือกคำเลือก story แล้วมันจะ คัดได้เลยทันทีมันจะปิดเลขที่บัญชีให้เลยทันทีได้มันต้องทำได้
พี่ณวัฒน์ ไปคุยกับทางธนาคารหรือยัง
ยังไม่ได้คุยครับก็เนี่ยขอฝากบอกเลย นะฮะเพราะตอนนี้กำลังหาทนายฟรีอยู่ไม่อยากเพิ่มค่าใช้จ่ายฮะ เห็นทนายดังๆติดต่อกันมาอยู่ฮะ อยากจะร่วมนะฮะร่วมการแสดงด้วย
คืนมา40 ล้านคิดว่าเปอร์เซ็นต์จะได้กลับ
4ล้าน 4
ถ้า
4 ล้าน4
ล้าน
40
ล้านเนาะ
อะไรนะคะ
4 ล้าน
จะได้คืนสักเท่าไหร่
คิดว่าเปอร์เซ็นต์จะได้คืนเท่าไหร่
เออ
ใจมันก็หวัง 100% นั่นแหละค่ะหวังว่าจะได้4 ล้านคืนมาแต่ก็ต้องดูเขาเรียกว่าสืบไปถึงการเดินสายบัญชีว่าเราสามารถดึงกลับมาได้แค่ไหนได้แค่ไหนก็แค่นั้นแต่ว่าขอให้ลงโทษผู้ที่ทำผิดจริงๆให้ถูกต้องเพราะว่าไม่ใช่แค่ตัวหนูที่เดือดร้อนก็คือยังมีผู้เสียหายอีกหลายท่านในเคสเดียวกันรวมถึงเคส ID ที่มิจฉาชีพกลุ่มนี้หลอกก็ภาวนาให้ไม่ใช่แค่หนูแต่คือคนที่เขามีผู้เสียหายได้รับเงินคืนด้วยเหมือนกันค่ะก็
เยอะครับเยอะ
ถือว่าเป็นแรงกระเพื่อมให้สังคมก็ถือว่าทำประโยชน์อย่างหนึ่งก็แล้วกันค่ะ
เราสบายใจไหมที่ตำรวจทำงานเร็วมาก7 วันจริงๆตามที่รับปากไว้ตอนแถลง
อึ้งอยู่อึ้งค่ะเดี๋ยวทำงานกัน
แต่ต้องบอกแทนตำรวจนิดนึงนะไม่ได้เลือกทำเฉพาะคดีชาล็อตนะไม่ได้เลือกทำเฉพาะคดีดาราท่านฝากบอกด้วยว่าเดี๋ยวจะทุกคนจะหาว่าเป็นชาวบ้านปั๊บก็เลยแบบชักช้าจริงๆแล้วอยากทำให้หมดแหละเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าพอเป็นคดีเราปั๊บเนี่ยคนอื่นให้ความร่วมมือเร็วอันนี้ต้องพูดกันตรงๆตำรวจไปเร็วอยู่แล้วแต่บางทีตำรวจไปขออะไรบางทีมันอาจจะช้าบ้างแต่พอเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยเหมือนบ้านผมถูกโจรปล้นอ่ะ นะฮะมันก็จะเร็วไปหมดเลยจนมันหนีออกนอกประเทศชายแดนนี้ไปอะไรมันจะเร็วแต่ถ้าเป็นบ้านชาวบ้านมันอาจจะช้าหน่อยนะมันจะกระตุ้นเร็วพอจับได้ปั๊บมันก็ นะเขาเฝ้าอยู่ถึงขนาดเป็นปีจับได้เขาก็มาทำแผนเพราะฉะนั้นมันไม่ละทิ้งก็ข้อดีก็คือเราทำให้เป็นเคสตัวอย่างแล้วก็ เคสของชาล็อตเนี่ยก็แก๊งเดียวกันเนี่ยเกือบ100ตอนนี้รวมอยู่ในหมวดที่เราจะต้องมา declare กัน
ที่หมายความว่าโดน
นะไม่ใช่ได้ของชาล็อตคนเดียว
หมายความว่าคนที่จับใช่ไหมคะเขาแบบเกี่ยวโยงเป็นร้อย
ใช่แก๊งเดียวกัน
จริงๆตำรวจเขาเก็บสถิติของทุกคนที่โดน
เกือบนะ
มิจฉาชีพหลอกไว้อยู่แล้วค่ะในไฟล์ซึ่งก็มีโอกาสได้เห็นแล้วก็ได้ทราบว่าเขาจะต้องเก็บพวกเคส ID เอาไว้เพื่อที่ว่าจะสามารถมีหลักฐานเพียงพอที่จะไปจับคนที่ทำผิดได้ค่ะนี่คือเห็นมา
ทุกวันนี้หนูยังผวาไหมคะโทรศัพท์มาตอน
หนูผวาความปลอดภัยตัวเองมากกว่าตอนนี้หนูค่อนข้างที่จะกลัวว่าแบบ
ตำรวจไม่ตำรวจ
จะโดนอะไรไหม
ไม่มีหรอกมันไม่มาแล้วมันได้ไป4 ล้านมันไม่ยุ่งกับเราหรอก มันจะไปยุ่งกับคนอื่น
แสดงว่าเราห่ วงคนที่อยู่ในกระบวนการจะมาทำร้ายเหรอคะ
เรา
ใช่ใช่ก็มีแต่คงไม่อาจเป็นความคิดมากของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
ไม่หรอก
ให้หน้าที่ตำรวจจัดการต่อไปละกันค่ะอย่างถูกต้อง
แต่วันนั้นหนูดูระแวงมากเลยนะที่โทรมา
ไม่ต้องระแวง
ระแวง <laughs> ระแวงกลัว
เอ้า โจรพวกนี้กระจอกไม่มีอะไรหรอก
ไม่เป็นไรหนูดูแลตัวเองได้ค่ะบ้านหนูก็พอจะมีอาวุธใดๆอยู่
แต่ว่าบอสให้ความมั่นใจเนาะว่าแบบดูแลน้องอย่างดี
พี่ว่าขอ เดี๋ยวขอถามเรื่องดราม่าที่เกิดขึ้นค่ะหลายๆคนก็แบบค่อนข้างจะวิจารณ์ไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในข้อดีก็คือทำไมทำงานเร็วเคสของชาล็อตคนอื่นรอเป็นปี2 ปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ณวัฒน์เป็นเพราะคนดังหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยเมื่อเพิ่งบอกไป เอาจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องรอเนี่ยคนรู้จักผมก็เคยโดนเยอะมันก็ต้องรอจริงๆแหละอันนั้นเป็นเรื่องธรรมชาติแต่ถามว่าส่วนมากคนเราอ่ะก็ต้องยอมรับนะไม่แอปก็คือว่าส่วนหนึ่งก็มาจากการที่เราเป็นสาธารณะ มันก็เลยทำให้เราร้องได้เร็วกว่าเสียงเราดังกว่า <coughs> เราจะทำให้เร่งทุกอย่างได้เร็วกว่า ทีนี้ถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้เพราะว่าเนื่องจากมันมาจากตัวเราแต่ถามว่าเจ้าหน้าที่เขาคงทำงานเต็มที่แล้วแหละในทุกๆเคสอะแต่เพียงแค่ว่า อาจจะมีการแบบคนที่ตามแล้วเหนื่อยก็หยุดไปท้อไปอาจจะ100,000 200,000นะครับแล้วบางทีก็อาจจะไม่ได้เยอะมากก็ต่างคนต่างท้อก็เงียบกันไปก็อยากจะบอกว่า ถ้ามันไม่ได้ ดั่งใจไม่ว่าใครก็แล้วแต่เนี่ยผมให้ข้อคิดว่าโซเชียลเนี่ย เป็นปราการที่สำคัญเพราะฉะนั้นคุณร้องออกมาทางโซเชียลดังๆเลยเขามีเพจตั้งไม่รู้กี่เพจนะฮะที่ตอนนี้กำลังรับร้องเรียนอ่ะคุณไม่ต้องมาหาเขาหรอกคุณแค่พิมพ์แล้วส่งไปหาเขาขอให้เป็นข้อมูลที่แท้จริงขอให้คุณเป็นสิ่งที่ย่ำแย่ นะฮะแล้วก็ไม่มีใครดูแลคุณละทิ้งคุณแค่นั้นล่ะเดี๋ยวนี้ตำรวจเอ่ยอะไรเอ่ยต้องลุกขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดทำช้าเก้าอี้ก็คลอนนะฮะทำช้าคนก็ด่าซึ่งคนด่าไม่ผิดหรอกครับด่าไปเลยนะถ้าช้าในทุกเคสนี่ผมก็ยังงงเลยแตงโมกลับมาอีกแล้วเนี่ยนะฮะมันคืออะไรของตำรวจผมไม่เข้าใจนะฮะเอาโอเคภูอะไรนะชี้ดาวสอยดาวอะไรนั่นน่ะที่เพชรบูรณ์ทำไมผมก็ไม่เข้าใจต้องโซเชียลกันหนักๆทุกคดีนะทุกคดีที่เป็นถ้าเราไม่โซเชียลนะ บ้านนี้เมืองนี้บางทีมันอาจจะเงียบลงเพราะมีเหตุผลอย่างอื่นมาบดบังเพราะฉะนั้นอยู่ที่เราด้วยนะอยู่ที่เราด้วยเขาทำงานเต็มที่แต่บางทีมันไปตันมันไปจุกมันไปหยุดมันหาไม่เจอต่างคนต่างถอยมันก็หยุดอยู่เฉยๆนะครับ
พี่นวัดแต่เพจปลอมที่อาศัยข่าวนี้ มาชวนหลอกลวงชวนคนเข้าไปก็เยอะเหมือนกันนะ
อ๋อ มันทุกที่ครับอย่าว่าแต่เพจเลย SMS มีรับทุกวันอย่าหลงกด SMS ในช่วงนี้นะครับโดยเฉพาะช่วงคริสต์มาสและปีใหม่ มันจะเป็น SMS ที่กดเข้าไปแล้ว ปลอมเสียตังค์ นะครับไม่ต้องไปหวังได้อะไรของคนอื่นเขาละครับชีวิตนี้ยืนบนลำแข้งตัวเองแล้วก็อย่าให้ใครระบบราชการทุกกระบวนการของราชการไม่ว่าจะสรรพากรตำรวจทหารอะไรใดๆในประเทศไทยเขาไม่ได้ขยันขนาดวิดีโอคอลหรือโทรหาหรอกครับ ต้องไปหาเขาถึงที่นะฮะแล้วก็จันทร์ถึงศุกร์ด้วย
ชาลอตเรื่องคดีความคืบหน้าแล้วแล้วเพจที่ฝากไว้ในรายการพี่หน่วง ได้คืบหน้าอย่างไร
อันนี้ต้องรอให้คดีนี้เป็นคดีไปแล้วกันให้คดีนี้เสร็จก่อนแล้วก็จะดำเนินการยังไงกับคนที่ดูเขาเรียกว่าหมิ่นประมาทเราหรือว่าใช้ถ้อยคำที่ไม่สุภาพก็ต้องรอดูกันต่อไปว่ายังไงแต่ก็อาจจะได้กลับมามากกว่า4 ล้านก็ได้ค่ะ
โอ้ย
รวบรวมข้อมูลไว้แล้ว
รวมเรียบร้อยค่ะส่งให้ทางค่ายด้วยส่งให้ทางแบบเลขาส่วนตัวด้วยอะไรอย่างนี้ก็แฟนคลับก็ช่วยๆกันเห็นอะไรที่แบบว่าดูไม่ปลอดภัยหรือดูหมิ่นก็จะส่งให้ทันที
โอเค ได้